จริงๆแถวเนี้ยคนเขาแบบตั้งใจมาถ่ายรูปกันนะ เพราะว่าเขามีฉาก
อืม
วินเทจวินเทจเนี่ยให้เราได้ถ่ายรูปเยอะมาก มีของเก่าเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็จะมีพวกโอ้นี่วิทยุหลายรุ่นมากเลยอะตอนเราเข้ามาเนี่ยเราเห็นเป็นสง่าอยู่ตรงกลาง ก็คือบ้านต้นไม้นะคะ
เราก็สามารถเข้ามานั่งเล่น
เวลาเปิดของเขา
24 ชั่วโมงครับ
เข้ามาที่นี่ก็จะระลึกถึงวัยเด็ก
บ้านใครมีรูปพระบรมฉายาก็เข้าไปขอซื้อจนเก็บมานะครับ แล้วก็มีธนบัตรทุกรุ่นนะครับ
แล้วภายในบ้านหลังนี้นี่มีไฮไลท์อันไหนที่แบบสุดๆเลยไหมคะ
เป็นภาพฟิล์มแท้ๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะอยู่กับชากับเนตั้นนะคะ ในรายการ Dowtown Family เดี๋ยวนี้เห็นเปล่าว่าใน
ดาวทาวน์แฟมิลี่
Facebook หรือกระแสเนี่ยทุกอย่างจะมีความย้อนยุค
อืมก็เห็นช่วงนี้เขาก็มีแชร์โพสต์อะไรอย่างนี้เกี่ยวกับยุค 90 ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวนี้รู้สึกไหมว่าคนแต่งตัวย้อนยุค ไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อกางเกง ขับรถวินเทจ
และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมต้องพามาที่นี่ใช่ไหม
ใช่ ที่นี่นะคะเราอยู่กันที่บ้านบางเขนนะคะ ยุคนี้มันเป็นยุคดิจิตอลแล้วเราก็จะมีแบบมือถือมินูมินี่ใช่ไหมแต่ว่ายุคก่อนเนี่ยมันไม่ดิจิตอลและทุกอย่างในยุคก่อนเนี่ยจะกลายเป็นสิ่งของคลาสสิกไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้า
ใช่
สิ่งของเครื่องใช้อะไรพวกนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันไหมว่าข้างในมีอะไร
งั้นไปกันเลยดีกว่า
โอเค นี่ตอนนี้เราจะมาซื้อบัตรเข้าชมนะคะ ราคาเท่าไหร่
20 บาทครับ
ติ้ง แล้วก็นี่ค่ะ นี่นะคะเราจะได้บัตรแล้วแล้วเราก็กำลังจะได้น้ำดื่มฟรี1ขวดด้วย หรือว่าถ้าเราไม่แลกเราสามารถไปทำอะไร
ก็ไปแลกซื้ออาหารในโรงอาหาร
ใช่ใช้เป็นส่วนลดได้นะคะยังไงก็ถ้าใครอยากแลกนะไปแลกที่ Coffee Shop ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า นี่เข้ามานะคะ อย่างแรกก็จะเห็นบ้านพ่อหลวงนะคะ ก็เป็นของสะสมนะคะ
อืม
เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ จริงๆแถวเนี้ยคนเขาแบบตั้งใจมาถ่ายรูปกันนะ เพราะว่าเขามีฉาก
อืม
วินเทจวินเทจเนี่ยให้เราได้ถ่ายรูปเยอะมาก อันนี้เหมือนแบบร้านขายของเก่าชื่
ของเก่า
ออะไรอ่ะ เจีย
เจียเอง
เองไถ่พาณิชย์มีของเก่าเต็มไปหมดเลยนะคะ
ไข่พาณิชย์
ก็จะมีพวกถ้วย เครื่องเงิน มีตะเกียง มีนาฬิกา นี่ไงโทรศัพท์ตั้งแต่ยุคเก่าสมัยก่อนเลยอะที่แต่ก่อนยังใช้เป็นหมุนๆอยู่เลยอะ
อืม
นี่วิทยุนี่วิทยุหลายรุ่นมากเลยอะโหนี่คือเก่าแบบเก่าจริงอะโตมาทันแคสเซ็ตเทปหรือเปล่า
รู้จักแต่
แล้วเคยเห็นปะ
เคยเห็นแต่ไม่เคยใช้
นี่เด็กกว่าชา4
เนี่ย
ปีไม่ใช้แคสเซ็ตแล้วเหรอยังใช้แคสเซ็ตอยู่เลยนะที่ต้องเอาดินสอปักแล้วก็หมุนหมุนหมุนอะ
แม่ใช้ แล้วก็หมุนเออ
แล้วข้างในนี่ตัดผมไหมคะผมยาว นี่เขามีของเยอะมากเลยว่าแบบสมัยก่อนเขาใช้แบบไหนกันบ้างอะไรอย่างนี้ ห้องต่อไปคือ
คือวิทยาโปรโอ
พร
พร
โอสถ
โอสถ
วิทยาพรโอสถนะคะ เป็นสถานที่ขายยาประเภทคอควายนี่มีหลายอย่างมากๆอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าน้ำกลูโคสดีให้พลังทันทีคือถ้าคุณเดินช๊อปปิ้งเหนื่อยๆก็สามารถมากินอันนี้ได้
อืม นี่ก็คือยาสมัยก่อนเหรอ
ใช่มีพวกยา มีตู้ยาสมัยก่อนด้วยอ่ะ
สมุนไพร
นี่มีที่ชั่งด้วยพวกช่างสมุนไพรอะไรอย่างงี้นะคะนี่ก็มีสมุนไพรนี่มันมีโรงเรียนสอนแบบดีดลูกคิดด้วยนะเหมือนคณิตคิดไวแล้วก็ใช้ลูกคิดอย่างเงี้ย
<laughs> ทุกวันนี้มีเครื่องคิดเลขแล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว <laughs> ก็เก็บของวินเทจไป นี่มีอะไรหลายๆอย่าง ที่โรงเรียนไทยนี่
พยัญชนะ
แบบหัดอ่านจำได้ไหม
ก็จำไม่หมดอะไร
จำไม่ได้ภาพพลิกภาษาไทยชั้นประถมปีที่3เรื่องนกเขาเอย อ๋อก็คือแบบว่ามันเป็นนิทานด้วยก็แบบยืนอ่านอย่างเงี้ย
เออนี่กระเป๋านักเรียนเก่า
เก่ามากจริงๆนะคะ นี่การแต่งกายออกสังคมต่างๆเดี๋ยวถ้าตอนนี้แบบแต่งอย่างนี้นี่คือวินเทจ
เธอ
สุดๆมีกำหนดด้วยว่าชุดวัยรุ่นต้องเป็นอย่างนี้นะคะผู้ชายสวมกางเกงขายาวแบบตามสมัยนิยมค่อนข้างแคบและรัดรูป
เออ
ส่วนตอนนี้นะคะเดี๋ยวฉันจะพาไปอีกโซนหนึ่งซึ่งตอนเราเข้ามาเนี่ยเราเห็นเป็นสง่าอยู่ตรงกลาง
มันเป็นโซนอะไรอ่ะ
โซนบ้านต้นไม้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
อืม
ตอนเราเข้ามาเนี่ยเราเห็นเป็นสง่าอยู่ตรงกลางก็คือบ้านต้นไม้นะคะ
ในส่วนนี้เราก็สามารถเข้ามาสั่งน้ำนั่งเล่น
เวลาเปิดของเขา
24 ชั่วโมงครับ
เข้ามาที่นี่ก็จะระลึกถึงวัยเด็ก มะม่วงเขาหวาน
อืมก็อร่อยนะ เฮ้ย เอาน้ น้ำมาจากไหนเนี่ย
น้ำมันก็
นี่
<laughs> ไม่ที่ถามเลยนะคะเนี่ยคือมีความหิวจริงๆ อ่ะให้พอ พร้อมไหมคะ บ้านต้นไม้ let's go ค่ะ นี่ข้างหลังของเรานะคะ ที่เมื่อกี้บอกไว้เด่นเป็นสง่าเลยก็คือบ้านต้นไม้นะคะ
ใช่ครับ
สวยไหมคะ
สวยงามดีครับ
สวยงามมี 3หลังต่อกัน
เป็น
เห็นแล้วนึกถึงอะไรหนังไหม
ก็นึกถึงอะไรประมาณแบบทาแซน
ทาซานบ้านต้นไม้สร้างบ้านบนต้นไม้นะคะแล้วก็แบบที่เมืองนอกแบบ backyard หลังบ้านก็จะมีพวก
นะ อืม
tree house อะไรอย่างงี้ให้เด็กเล่น
เออใช่
ขึ้นไปดูดีกว่าเป็นไงบ้าง
เข้ามาเจอต้นไม้
นี่เขามี3หลังต่อกัน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในอีกโซนหนึ่งของที่บ้านบางเขนนะคะ ก็คือห้องอ่านหนังสือนี่
อืม อยู่ห้องนี้ก็โปรดใช้เสียงเบาๆนะครับในส่วนนี้เราก็สามารถเข้ามาสั่งน้ำนั่งเล่น
ใช
อ่านหนั่งสือติวคุยกับเพื่อน
ใช่ค่ะอย่างข้างหลังนะคะ
อืม
ก็จะมีพี่ๆเขารวมตัวกันมาทำการฝีมือนะคะ ก็ถ้าอย่างที่นาธานบอกว่าติวหนังสือก็ได้ เพราะว่าเขาก็มีปลั๊กให้สามารถเสียบคอมได้นะคะ แล้วก็ความดีของที่นี่คือเวลาเปิดของเขา
24 ชั่วโมงครับ
24 ชั่วโมงนะคะ ถ้าใครอยากจะหาที่ติวหรือว่าที่ที่แอร์เย็นๆ มีโต๊ะเยอะๆ มาที่นี่ได้เลยนะคะ ห้องสมุดนี่บรรยากาศดีมาก มีปลั๊กด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ใน coffee shop ของบ้านบางเขนแล้ว บรรยากาศดีมากๆนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูบรรยากาศเนี่ยสั่งอาหารก่อน อยู่สั่งอาหารหนักๆเนี่ยจะสั่งอาหารเบาๆ แต่ว่าน้ำหนักเพิ่มดีกว่า
อ่า
<laughs> อันนี้เอา โอ้โหเยอะมากอ่ะ เอา cookie treasure ค่ะ mango toast
สเต็กหมูคุโรบุตะที่หนึ่งครับแล้วก็เฟรนช์ฟรายที่หนึ่งครับแล้วก็ฮอทดอกอีกที่หนึ่งครับ
โอ้หิวมาก
ก็หลังจากสั่งอาหารเสร็จนะครับเราก็ได้ timer นะครับก็ต้องรออาหารแป๊บหนึง
ใช่แล้วค่ะ คนเยอะมากเลยที่นี่นะคะ แล้วก็เขาก็ตกแต่งแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นสไตล์วินเทจของเก่ามาก เข้ามาที่นี่ก็จะระลึกถึงวัยเด็ก
อืม
เป็นไงบ้างบรรยากาศชอบไหม
ก็ชิลดีเรื่อยๆ รู้สึกว่า ชอบเรื่องไงชอบการตกแต่งมากๆ
คือถ่ายรูปตั้งแต่ข้างนอกข้างในคนก็ทานไปถ่ายรูปไปนะคะ นี่อาหารมาแล้วนะคะ ครบเลย มีอะไรบ้างแนะนำซิ
อืม ก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น main course นะครับก็จะมีสเต็กหมู คุโรบุตะ
โคโรบุตะ
ครับแล้วก็นี่ก็คือ
ฮอทดอกเฮ้ยฮอทดอกมีชีสอยู่ข้างใน
ฮอทดอก
ไม่มีผักด้วยดี่งาม
ใช
มาทางด้านนี้นะคะที่เป็นของที่สวยๆ งามๆ กันบ้าง ใช่ นี่เป็นแพนเค้กก็มีไอติม แล้วก็มีคุกกี้บด แล้วก็มีสตรอเบอรี่เห็นไหมน่าทานมากอันนี้ก็จะเป็น
อืม
toast มะม่วงนะคะ
เฮ้ยเขาทำมาสวยนะ
ก็ ทำสวยที่นี่แบบมาตั้งที่โต๊ะไหนทุกคนก็ต้องถ่ายรูปก่อนเลยนะ
เออ
เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นสังคมถ่ายรูป เริ่มการกินได้แล้วค่ะ มะม่วงเขาหวาน มันต้องกินกับขนมปังโทสอะมันต้องตัดอย่างจริงจัง
อืมก็อร่อยนะกัดไปข้างใน แล้วมันจะมีแบบน้ำ อืม
รสชาติของไส้กรอก มีจูสไส้กรอกจูส
มีจูสใช่ไส้กรอกจูสออกมา
<laughs>
มันทำให้รู้สึกว่าเออ
ไม่ใช่ไส้กรอกแห้งๆ
มัน
แข็งๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่มันจูซี่
เออไส้กรอกดีงาม ตอนนี้พี่ธัญญามาถึงแล้ว เดี๋ยวเรารีบๆทานให้เสร็จแล้วก็ไปหาพี่ยากันเนาะ
<laughs> อืม
โอเค ลงมือค่ะ มา ทานต่อทานให้หมด
เอาข้าวเหนียวมะม่วง ของกินเยอะมากแต่ว่าอยากกินอะไรรู้ป่ะตอนเนี้ย
อยากกินอะไร
บ้านใครมีรูปพระบรมฉายาก็เข้าไปขอซื้อจนเก็บมานะครับแล้วก็มีธนบัตรทุกรุ่นนะครับ
แล้วภายในบ้านหลังนี้นี่มีไฮไลท์อันไหนที่แบบสุดๆเลยไหมคะ
เป็นภาพฟิล์มแท้ๆ
รุ่นนี้เท่าไหร่คะเนี่ย เอาข้าวเหนียวมะม่วง เอาอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ขอตังค์หน่อย
ฮะ
โอ้ยขอตังหลานก็มา
แหมนึกว่าเป็นเสีย
เป็นเสีย
เดี๋ยวก่อน
เป็นป๋า
เป็นป่าอ่ะ
ไม่ใช่สิ
เอาไปเลย
อะไร
เอาก็ขอเงินไง
ให้ไปเบิกตังค่ะ เนตั้น ขอเงินสดดูซิมีเงินไหมเนี่ย
ก็มี โอ
แบงค์ 500เนี่ยขอได้ไหม
้ ยังไงไม่ต้องขอไม่ต้องขอแล้วอย่างเงี้ย
แหม เอาอย่างนี้เปลี่ยนเป็น2ชุดเลยดีกว่า ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเฮ้อะตังทอนคืน
ขอบคุณครับ
โอ๊ยทำไมของกินมันเยอะอย่างเงี้ย ของกินเยอะมากแต่ว่าอยากกินอะไรรู้ป่ะตอนเนี้ย
อยากกินอะไร
ส้มตำอ่ะ
ส้มตำ
ส้มตำ
มีป่ะ
น่าจะมีนะก๋วยเตี๋ยวก็มี
ไปหาไหมไปหา
มันก็น่าจะมี
ข้าวแกงก็มีเนอะเขามีทุกอย่างเลยอ่ะ
เออ
นู่นมีหมูสะเต๊ะแต่ส้มตำเดี๋ยวตรงนู้นมีป่ะไปดูกันไปดู
เออ ไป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 
เว้ย
ฮัลโหล
อะไร
สวัสดีค่
โอ้ยสวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะพี่กล้วยค่ะชาช่าเนตั้นค่ะพี่กล้วยเจ้าของที่นี่เนี่ยกำลังยืนสัมภาษณ์พี่กล้วยอยู่ถึงสถานที่บ้านบางเขนเห็น
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะ
ว่าเปิดมาแค่2 เดือนเองใช่ไหมคะพี่กล้วย
เปิด
ครับ2 เดือนกว่าๆ
เพราะอะไรคะถึงได้เปิดบ้านบางเขนขึ้นมา
หนึ่งเราชอบเก็บสะสมของเก่าจนเต็มบ้านไปหมดแล้วอ่ะ
ค่ะ
แรกๆก็สวยสวยเวลามันเยอะๆมันก็เป็นกล่องเป็นกล่องวางถมกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็เลยรกไปเลยนะครับแล้วก็ใจก็อยากจะเปิดร้านกาแฟ
ค่ะ รก ค่ะ
แล้วก็ร้านขนมเค้กก็เลยเอาของเก่าที่เรามีอยู่แล้ว กับร้านกาแฟเอามารวบรวมกัน นะครับก็เลยเป็นบ้านบางเขนนี่ครับ
ตอนแรกเราคิดไหมว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้
ไม่คิดนะคือเปิดแรกๆเนี่ยคือนักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
เพราะเยื้องๆกันก็คือม.ศรีปทุม
ค่ะ
ถัดไปก็สาระถัดไปหน่อยก็เกษตร
ค่ะ
มาด้านนี้ก็ไทยบริหารธุรกิจติดกันเลยที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเพื่อมาอ่านหนังสือมา
ค่ะ
Wi-Fi สรุปแล้วผู้สูงวัยเต็มไปหมดเลย
<laughs>
แล้วก็มาเดินดูของเก่ามาย้อนยุคกันมาอะไรครับ
ใช
แล้วก็มีความสุขมาก
่ มาพูดถึงห้องนี้บ้างดีกว่าห้องนี้คือเป็นบ้านพ่อหลวงใช่ไหมคะบ้านพ่อหลวงนี่มีไฮไลท์อะไรยังไงบ้างคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยเราจะเห็น
ใช่ครับ
ในหลวงรัชกาลที่9เต็มไปหมดเลย
ครับ ใช่ครับคือ
ค่ะ
ตอนที่เราไปเก็บของเก่าอยู่จะไปเก็บเก็บเก็บแล้วก็ไปเจอบ้านพ่อหลวงอยู่อันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คือห้องประมาณ3 คูณ 4 เมตร
อือฮึ
ในนั้นเต็มไปด้วยรูป พระบรมฉายาลักษณ์รวมแล้วประมาณ69รูปเข้าไปรู้สึกว่าเราขนลุกเลยอ่ะขนลุกสู้เลยทุกว่า
อืม
ค่ะ
ก็เลยจะขอซื้อ
อืม ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย69รูป
69ค่ะ
เขาก็มาตีราคาถูกแล้วเลข7หลักเราก็ต่อเขาเลข6หลักไป
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ไม่ขาย แล้วตั้งแต่วันนั้นมาปุ๊บเดินต่างจังหวัดเห็น บ้านใครมีรูปพระบรมฉายาลักษณ์ก็เข้าไปขอซื้อจนเก็บเก็บเก็บมาได้มาเป็นทุกวันนี้
ค่ะ
แล้วภายในบ้านหลังนี้นี่มีไฮไลท์อันไหนที่แบบสุดๆเลยไหมคะ
ที่ชอบก็คือ รูปภาพนี้นะครับคือตอนนั้นไปซื้อของเก่าที่
ค่ะ
อำเภอบางปะหัน
ค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
นะครับไปเจอภาพนี้อยู่บนผนังบ้านยายแก่ๆยายก็บอกว่าภาพนี้ประมาณนะ60-70 ปีแล้วแล้วก็บอกเราจะมาทำบ้านพ่อหลวงนะอะไรนะเราก็ให้ตอบแทนแกไปนิดหน่อยแกให้มานะครับเป็นภาพฟิล์มแท้ๆ
โอ้ยมีตังแบบ
นี่ ครับก็สมัยเริ่มแรกที่ขึ้นครองราชย์เลยนะครับแล้วก็มีธนบัตรทุกรุ่นนะครับ
โอ้ยสมัยนี้ยังมีไหมอะคะพี่กล้วย
ไม่น่ามีแล้วครับ
ทันปะเคยถ่ายรูปแบบนี้ไหม
ถ้ารู้ว่าต้องเอาผ้าคลุมหัว
ใช่ยังทันอยู่
คนถ่ายนะ <laughs> ก็กดจุ้ง
เนตั้นอะเคยถ่ายไหมอย่างเงี้ย
เคยเห็นแต่ในหนังในทีวี
ไม่แล้วเวลาไปถ่ายภาพขาวดำนักเรียนภาพอะไร
พี่ธัญญาทันเหรอ
ทันสิคะก็ลักษณะอย่างเงี้ยอันนี้ประมาณกี่ปีได้แล้วคะพี่กล้วย
หรอ
น่าจะประมาณ 60-70 ปี
โอ
60-70 ปี
้พี่ธัญญาไม่
40
อ๋อ
ก็ทันประมาณตอนแบบ 3-4 ขวบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่กล้วยฝากหน่อยดีกว่าสำหรับคนที่อยากที่จะมาเที่ยวที่นี่อะค่ะ
เออ
ก็อยากจะฝากให้ลองเข้ามาเยี่ยมชมกันสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับลองมาดูของเก่าที่สมัยพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเคยใช้กันนะครับแล้วก็ช่วยดูแลรักษากันหน่อยนะครับ
ค่ะใช่แล้วเห็นว่าที่นี่นี่เปิด24 ชั่วโมงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่นี่เปิดห้องอ่านหนังสือเนี่ยก็เปิด24ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็มี coffee shop ก็เปิด24ชั่วโมงซึ่งไม่ขายแอลกอฮอล์
แต่ก็อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครมาที่บ้านบางเขนเนี่ยใครที่มาเดินชมของเก่าเนี่ยอยากที่จะให้อย่าไปจับอย่าไปแตะอย่าไปต้องนะคะเพราะว่าของทุกชิ้นเนี่ยเป็นของที่มีคุณค่าแล้วรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายเราเนี่ยเคยใช้เคยได้สัมผัสมาก่อนก็ต้องขอบคุณพี่กล้วยมากๆที่ได้เก็บสะสมนะคะของเหล่านี้ของที่มีค่าเหล่านี้ให้พวกเราได้เห็นขอบคุณพี่กล้วยมากๆเลยนะ
ค่ะ อืม
นะครับ
คะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกลับมาพบกับพวกเรา3คนได้ใหม่นะคะวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าช่อง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
5ครับ
ใช่แล
ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้เรา3คนนะคะรวมทั้งพี่กล้วยด้วย
้ ว
ครับ
ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
กลัว หะงงหวด
<laughs> จะไปมันเหมือนภาษาป่า
หรือเปล่า หรือเปล่า
<laughs> นี่แล้วเขาก็จะมุดโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้คือไว้สำหรับโกนหนวดนะคะ
เออ
เขย่านม
ไข่ลวก
ยำไวไข่ลวกโอ้คุณรัศมีโอ้ยพี่ก็ดูละครนะ